แต่แล้ววันนี้นะครับ อาจารย์ก็มากินข้าวเย็นนะครับ ที่ร้าน KFC นะครับ สาขา บิ๊กซีเพชรเกษมนะครับ กับเมนู The Box Signature ที่อยู่ตรงนี้นะครับ แกะกล่องได้เลยจ้า แง้มเลยอ่าว้าว โอ้เยอะเลย อ่า เราไม่รอช้านะครับ มากินกันเลย เอาไก่นุ่มก่อนไหม ไก่นุ่ม เริ่มจากไก่นุ่มก่อน อร่อยนะครับ ตรงนี้ก็อร่อยเหมือนกัน ไก่เผ็ดมาก วิงแซบอ่าเป็นอะไรที่ signature ครับแซ่บอีเจ้า เดี๋ยวสักครู่นะครับ มาลองขออิ่มนะสักครู่แล้วก็พระไข่จ้า โอ้หวานถึงไฟโอ้พระไข่ก็ใช้ได้นะครับ โอ้โหเหนียวนุ่มดีครับเป็นพอบ้างอร่อยที่จะการแล้วตามด้วยข้าวเหนียวหน่อยละกันเดี๋ยวมาเองไม่ซื้อนะ ใน KFC นะครับ ขอจิ้มน้ำครึ่งครับ เป็นอะไรที่ signature ครับ แล้วก็รสชาติกลมกล่อมนะครับถือว่า KFC สาขานี้นะครับทำความอร่อยได้ดีมากเลยครับ เยี่ยมเลยครับ